หากเรากำลังสบายจะตบมือพลัน หากเรากำลังมีสุขมัวจมทุกข์ใดๆทุกสิ่ง จะบ่มีอะไรกับเราจงตบมือพลัน โอ้รู้เหมือนกันนะ <laughs> สวัสดีครับ คุณครูคุณครูทุกท่านนะครับ ผอเอ่อคุณครูทุกท่านน้องๆ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ที่มางานในวันนี้นะครับ <laughs> ก่อนอื่นนะ พี่มีนิทานมาเล่าให้ฟังก่อน ถ้าเงียบเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง เป็นนิทานในอวกาศ จะได้คุยกับเพื่อนข้างบ้านไงว่าเราวันนี้เล่านิทานอวกาศด้วย ดีไหม เป็นนิทานกระต่ายกับเต่าอวกาศ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อ่ะ มีกระต่ายตัวหนึ่ง อยู่บนดวงจันทร์ มองเห็นมาบนโลก เห็นว่ากระต่ายนั้นวิ่งแพ้เต่า ถ้ากระต่ายตัวนี้ก็คืออยากจะลบประวัติศาสตร์ตัวเอง โดยการไปท้าเต่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะลบประวัติศาสตร์ เจ้าเต่าเจ้าเต่า เราจะท้าเจ้าวิ่งอีกครั้งหนึ่ง เจ้าจะท้าเจ้าจะแข่งกับเราไหม เจ้าเต่าบอกได้ แต่ต้องแข่งสนามเดิมนะ ที่เดิมเวลาเดิม และต้องมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ มาเป็นพยานด้วย น้องๆว่าเจ้าเต่ายอม เจ้าเจ้าต่ายยอมไหม ต้องยอมดิยอมต้องยอม <laughs> เจ้ากระต่ายกับเต่าก็คือจะเริ่มแข่งขันในวันรุ่งขึ้นนะครับ อ่ะวันรุ่งขึ้น เสียงนกหวีดดังขึ้น เจ้าเต่าและกระต่าย ก็วิ่งแข่งกัน แต่กระต่ายวิ่งอย่างรวดเร็ว วิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่ง วิ่งไปถึงกลางทางแล้ว เจอต้นไม้หนึ่งต้น ที่ตระกูลของกระต่ายนั้น นอนหลับและแพ้เต่า เจ้าต่ายบอกใจว่า ไม่มีทางเราแน่นอน เราจะวิ่งให้ถึงเส้นชัย เจ้ากระต่ายก็วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปครับวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป จนจะถึงเส้นชัยไปก้าวเดียว คิดได้ทันใดนั้นว่า พานั้นกลับไปดูเจ้าเต่าหน่อยดีกว่าเยาะเย้ยเจ้าเจ้าเต่าหน่อย ว่าเจ้าน่ะเดินไม่ทันหรอก วิ่งไม่ทันหรอกแน่นอน พอหันไปทันใดปุ๊บ เจ้าเต่ากระโดดลงจากหลังกระต่าย เดินเข้าสู่เส้นชัยทันที เต่าก็ชนะอยู่ดี เคยได้ยินนิทานเรื่องนี้ไหม ไม่เคย นี่เอาไปเล่าเด็กเพื่อนๆข้างบ้านได้นะ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าวิธีการเดิมๆนั้นอาจจะไม่ พาไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆได้นะ เหมือนกับพี่ในวันนี้แหละ ความสำเร็จเดิมๆของนักบินอวกาศนั้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันนี้วันอะไรครับน้องๆ ฮะ วันแม่ไม่ใช่เหรอ เอาวันศุกร์ถูก วันแม่ใช่ไหมครับ ใช่นะ อ่าโอเค พี่แนะนำตัวนะก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่นพลิตแป้นทองนะ หรือเรียกว่าพี่เบิร์ดหรือเรียกว่าพ่อเบิร์ดก็ได้นะครับ จะเรียกว่าอะไรดี ไม่ออกนะครับ
อ่ะอยู่นี้ดีกว่านะได้ยินชัดไหมครับ อ่าโอเค ก็มาเริ่มต้นแนะนำอ่าพี่ชื่อเรียกพ่อเบิร์ดหรือพี่เบิร์ดนะ พี่เบิร์ดนะโอเคเรียกพี่เบิร์ดก็ได้นะครับ ถ้าทางนี้จะเห็นใช่ไหมฮะ น้องรู้จักอพอลโลไหมใช่ไหมครับ ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังอพอลโลก็คือโครงการหนึ่งที่พาคนไปอวกาศ แต่นั้นเป็นของเก่าแล้วมาดูของใหม่กันเห็นยานลำนี้ไหมคะ ยานลำนี้แหละค่ะที่พี่เบิร์ดจะนั่งขึ้นไปบนอวกาศ เป็นยานลำใหม่ของบริษัท เอส เอฟ ซี นะ อ่ายานลำนี้มีความเร็วมากเลยเร็วขนาด สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วไหมครับ สามารถบินขึ้นสู่อวกาศเนี่ยได้ภายในสามนาที สามนาทีก็ถึงแล้ว พอถึงเสร็จก็ไม่ถึงชั่วโมงก็บินกลับมา ใช้เงินสามล้านบาทซื้อไปได้นะ สามจุดสองล้านบาทมีคนตอนนี้มีเปิดรับสมัครใครอยากไปบ้าง มีเงินสามล้านไหมคะ ขอคุณพ่อคุณแม่เลยคุณพ่อคุณแม่มี <laughs> ไม่มีนะคือบริษัท Axe อพอลโลเออบริษัท Axe นะฮะจะ ทำการส่งคนไทยหนึ่งคนไปบนอวกาศ วันนี้ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน โอเคนี่คือกฎกติกาถ้าพี่ร้องเพลงนี้ก็ต้องตบมือโอเคนะฮะ วันนี้ มีของมาแจกด้วยถ้า เรียบร้อยดีๆนะ ของมาแจกเยอะมากเลยเดี๋ยวดูก่อน